นี่คือขั้นตอนการสมัครสมาชิก salepage Jinny Marketing นะคะ อันดับแรกนะคะ กดที่คำว่าสมัครสมาชิกปุ่มสีเขียวนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลือกแพ็กเกจนะคะ ที่เราต้องการจำนวนหน้า salepage สินค้าของเรานะคะ ฟีเจอร์การใช้งานจะเหมือนกันทุกแพ็กเกจนะคะ จะแตกต่างกันตามจำนวนนะคะ Basic จะมี หนึ่ง หน้า salepage Advanced จะมี สาม หน้า salepage ส่วน Unlimited จะมีไม่จำกัด salepage นะคะ ราคาจะเป็นราคาต่อปีค่ะ เลือกแพ็กเกจที่ต้องการนะคะ กดกรอกข้อมูล จากนั้นใส่ข้อมูลของเรานะคะ ซึ่งข้อมูลนี้จะต้องเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงนะคะ อีเมลจะต้องเป็นอีเมลที่ใช้ได้นะคะ กรอกข้อมูลเรียบร้อยให้กดปุ่มสีเขียวสมัครสมาชิกค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีข้อมูลนะคะ รายละเอียดการชำระเงิน ข้อมูลธนาคารนะคะ ให้เราชำระเงินไปที่เลขบัญชีดังกล่าวนะคะ เมื่อเราทำการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยให้กดอัพสลิปนะคะ เมื่อเราอัพสลิปเรียบร้อยนะคะ ให้กดสมัครสมาชิกอีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ จากนั้นให้เรากลับไปสู่หน้าเข้าสู่ระบบนะคะ เมื่อได้รับอีเมลนะคะว่า approve แล้วเราก็สามารถที่จะใช้ user หรืออีเมลของเรา login แล้วก็ใช้ password ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้เข้าระบบได้เลยค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ